ถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วนะครับผมมั่นใจว่าคุณเองเนี่ยก็จะรู้วิธีคิดที่จะเลือกแบรนด์ที่เหมาะสมแล้วก็ตอบโจทย์กับชีวิตคุณใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่คุณวางแผนไว้นะครับทำไมคุณจะต้องเริ่มวันนี้และเดี๋ยวนี้ครับผมอยากให้คุณลองถามตัวเองนะครับว่าวันนี้คุณเดี๋ยวก่อนมานานแค่ไหนแล้วกี่ปีแล้วที่คุณมีเหตุผลกับตัวเองว่าคุณยุ่งเกินไปคุณงานเยอะเกินไปคุณเหนื่อยเกินไปคุณอายุเยอะเกินไปหลายๆเหตุผลที่คุณนำมาเป็นข้ออ้างสำหรับการที่จะเริ่มทำอะไรบางสิ่งบางอย่างมีทีมงานมาปรึกษาผมครับว่าตอนนี้เขาอายุเยอะแล้วเขาสามารถเริ่มตอนนี้เขาจะทันคนอื่นหรือเปล่าผมบอกเลยว่าตอนที่เขาอายุ20เนี่ยเขาก็จะคิดว่าเฮ้ยอายุเขาน้อยไปประสบการณ์น้อยไปจะเริ่มเลยดีไหมยังดีกว่าพออายุ30เนี่ยเขาก็คิดว่าเฮ้ยตอนนี้เขากำลังยุ่งกับภาระหน้าที่หลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเลี้ยงดูพ่อแม่นะครับเลี้ยงดูลูกเลี้ยงดูสามีเลี้ยงดูภรรยาหรือว่าครอบครัวของเขาพอเขาอายุ40เนี่ยเขาเริ่มมองหาแล้วว่าเขาจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองขอลุยของตัวเองไปให้สุดทางก่อนแล้ววันที่คุณอายุ50ปีเนี่ยคุณก็จะพบว่าสุขภาพร่างกายคุณเริ่มไม่แข็งแรงแล้วเงินที่คุณมีเนี่ยไม่เพียงพอสำหรับใช้จ่ายดูแลตัวเองและครอบครัวด้วยแล้วก็จะมีคำถามกับตัวเองว่าคุณช้าไปไหมที่จะเริ่มวันนี้ผมอยากบอกว่าคุณคิดจะเริ่มมา30ปีแล้วนะครับกับสิ่งที่คุณตั้งคำถามกับตัวเองว่าผมจะทำได้ไหมคุณลองเปลี่ยนคำถามกลับนะครับว่าวันนี้คุณจะทำมันได้ยังไงดีกว่าคนชอบพูดกันว่าแบรนด์ออนไลน์เนี่ยขายฝันให้กับตัวแทนเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาขอขายความจริงให้คุณได้ฟังแล้วกันจากสถิติของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับบอกว่าคนที่มีเงินในบัญชีมากกว่า1ล้านบาทเนี่ยจากการสุ่ม100คนนะครับจะมีเพียงแค่1บัญชีเท่านั้นแปลว่าอะไรแปลว่า 99% เนี่ย มีเงินติดบัญชีไม่ถึง1ล้านบาทเลยเพราะฉะนั้นคุณลองนึกดูนะครับว่าวันนี้ถ้าคุณมีเงินติดกระเป๋า 1,000 บาท กับคุณมีเงินติดกระเป๋า1ล้านบาท2อันนี้ คุณชอบอันไหนมากกว่ากัน แน่นอนหลายๆคนจะเลือกที่1ล้านบาทถูกไหมครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าเงินไม่ใช่ความสุขสำหรับเขาแต่ผมบอกเลยนะครับอย่างหนึ่ง1ล้านบาทเนี่ยดีกว่า 1,000 บาทแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมมีสูตรการคำนวณง่ายๆครับกับการหาเงินติดบัญชี1ล้านบาทให้กับคุณวันนี้คุณลองตั้งไว้เลยนะครับว่าคุณอยากมีเงิน1ล้านบาทติดบัญชีภายในอีกกี่เดือนหรืออีกกี่ปีข้างหน้าสมมุติว่าผมตั้งไว้ว่าเฮ้ยคุณต้องการภายใน10เดือนข้างหน้าเนี่ยคุณมีเงินติดบัญชี1ล้านบาทแปลว่าอะไรแปลว่าเท่ากับว่าวันนี้คุณเอา1ล้านบาทตั้งหารด้วย10เท่ากับว่าคุณจะต้องเก็บเงินให้ได้เดือนละ 100,000 บาทถูกไหมครับแน่นอนแล้ววันนี้ผมถามคุณกลับว่าค่าใช้จ่ายต่อเดือนคุณเท่าไหร่ คุณมีรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นไม่ง่ายเลยถูกไหมที่จะหาเงินได้เดือนละ 100,000 บาทต่อเดือนเพราะมันเป็นเงินเดือนที่เท่ากับผู้บริหารของบริษัทมหาชนย่อมๆเลยทีนี้คุณจะต้องหาเงินส่วนนี้รวมกับค่าใช้จ่ายของคุณได้ยังไงบ้างวันนี้ผมมีสิ่งหนึ่งครับที่เรียกว่า Auto Leverage มาฝากคุณ Auto Leverage คือการผ่อนแรงแบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งวันนี้ไม่ว่าคุณจะมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจ หรือว่าไม่มีเลยก็ตาม วันนี้ระบบนี้สามารถสร้างให้คุณเป็นจริงได้ครับ กับเงิน 1 ล้านบาทในบัญชีนะครับ เรามาดูข้อแรกกันเลยดีกว่านะครับ ข้อแรกครับเรียกว่า Auto Innovative Product นะครับ หรือว่าสินค้าเนี่ยของบริษัทที่คุณจะเลือกเนี่ยมีนวัตกรรมไหม มีคนคิด product ให้ไหม มีคนทำงานวิจัยเกี่ยวกับสินค้าให้คุณหรือเปล่า ตัวสินค้าเนี่ยมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาเรื่อยๆไหม แล้วสุดท้ายนะครับ มีผู้บริโภค จริงหรือเปล่า หลายๆแบรนด์หรือว่าหลายๆคนเนี่ยจะตกอยู่กับคำว่าเฮ้ยแบรนด์เนี้ยขายได้ 3 ล้านกระปุกแล้วนะ 10 ล้านกระปุกแล้วนะ แต่ถามกลับว่าไอ้3ล้านกระปุก 10 ล้านกระปุกเนี่ยถึงผู้บริโภคจริงเท่าไหร่ สุดท้ายเราก็จะเห็นว่า ของไปกองอยู่กับตัวแทนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นเหตุผลว่าตัวแทนจำหน่ายจมทุนแต่เจ้าของแบรนด์กลับรวยขึ้นเลยขึ้นรวยขึ้นถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ผมมีให้สิ่งที่เป็นสินค้านวัตกรรมที่บริษัทคิดค้นขึ้นมานะครับ จะเป็นตัวช่วยหนึ่งครับที่ตอบโจทย์ให้กับคุณ คุณจะไม่ต้องไปนั่งวิจัยสินค้าเอง คิดสินค้าเองนะครับ เพราะเรามีสินค้ามาเสิร์ฟให้คุณแล้ว ข้อที่ 2 ครับ Auto Knowledge นะครับ หรือว่ามีระบบการเรียนรู้แบบ auto เลย ซึ่งของเราเนี่ยมีระบบการสอนครับ เรียกว่าระบบ Dr. Gel Academy นะครับ หรือว่า Dr. Gel Leadership Academy นั่นเองนะครับ ระบบนี้นะครับ ไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็นใครมาจากไหนอายุเท่าไหร่นะครับ หรือมีประสบการณ์การทำการตลาดออนไลน์มาหรือเปล่า ระบบของเราเนี่ยจะสอนคุณทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบเรื่องของการขาย mindset นะครับ การบริหารเงิน การจัดการเงิน หรือแม้แต่ข้อมูลของสินค้านะครับ เรามีระบบทุกอย่างป้อนไว้ให้คุณอยู่ตลอด คุณสามารถทำให้ความรู้คุณเนี่ยเติบโตและพัฒนาต่อเนื่องไปได้อย่างแน่นอน ข้อที่ 3 ครับ Auto System หรือว่ามีระบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ไม่ว่าวันนี้คุณจะอยู่แห่งหนใดของโลก วันนี้คุณไปเที่ยวเงินคุณก็สามารถหาได้จากสมาร์ทโฟนเครื่องเดียว หรือว่าวันนี้คุณขายของได้เยอะแยะเลยนะครับ แต่ คุณเที่ยวอยู่ คุณอยู่ต่างจังหวัด คุณไม่มีเวลาแพ็คของ ต้องมานั่งแพ็คของ 3-4 ชั่วโมงในการส่งของ 1 ครั้ง ผมบอกเลยว่าวันนี้ระบบ Auto System ของเราเนี่ยมีให้ครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน หรือว่าผ่านเว็บไซต์นะครับ คุณสามารถเข้าไปใช้งานระบบของเราได้เลย โดยที่ระบบของเราเนี่ยเป็นระบบ dropship นะครับ ซึ่งทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องเอาเงินของคุณไปจมทุนแล้วก็สต็อกของนะครับ เพียงแค่คุณมีออเดอร์จากลูกค้า คุณเก็บกำไรของคุณไว้เลย แล้ว key order เข้าไปในระบบนะครับ ระบบก็จะแพ็คของและจัดส่งให้คุณได้อัตโนมัติเลย คุณก็สามารถหาเงินได้เพียงแค่คุณมีสมาร์ทโฟนอยู่เครื่องเดียวนั่นเอง ข้อที่ 4 ครับ ระบบ Auto Income นะครับ เรามีแผนโครงสร้างการจ่ายให้กับคุณนะครับ ไม่ว่าวันนี้คุณจะทำงานที่ไหนอะไรยังไง คุณสามารถหารายได้ช่องทางเพิ่มจากตรงนี้ได้นะครับ โดยที่ระบบเนี่ยผมบอกเลยว่า เสริมความมั่นคงให้กับการเงินของคุณแน่นอนนะครับ ระบบของเราเนี่ยมีช่องทางการจ่ายอยู่ 5 ช่องทางนะครับ ช่องทางที่1ครับคือกำไรจากการขายปลีกนะครับ ผมบอกเลยว่าเกินครึ่งแน่นอนนะครับ ไม่มีที่ไหนให้เยอะเท่าเราแล้วนะครับ ข้อที่2ครับถ้าคุณสามารถขยายครอบครัวของคุณนะครับ หรือว่าครอบครัวของดร.เจลนั่นเองนะครับ คุณก็จะมีสิทธิ์ในการดูแลรักษาครอบครัวของเรา และมีค่าโบนัสสำหรับการขยายครอบครัวเราด้วยนะครับ แล้วข้อที่3ครับหลังจากที่คุณขยายครอบครัวแล้ว ถ้าคุณดูแลครอบครัวคุณได้นะครับ คุณก็จะมีโบนัสเพิ่ม 10-20%ด้วย และข้อที่4ครับ คุณยังสามารถได้รับโบนัสจากแต้มสะสมได้ โดยที่เราไม่มีการตัดแต้มสะสมใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าวันนี้คุณจะขายได้เยอะขายได้น้อยเวลานานเท่าไหร่นะครับ แต้มคุณก็ยังเป็นของคุณเสมอนะครับ และอยู่กับคุณไปตลอดนะครับ ไม่มีการตัดใดๆทั้งสิ้น ข้อที่5ครับ จะมีระบบ Pool Bonus ครับ ซึ่ง Pool Bonus เนี่ยต้องบอกว่าไม่มีบริษัทไหนที่จะให้คุณได้เท่านี้แล้วแน่นอน ถ้าบริษัทมีกำไรเท่าไหร่นะครับ บริษัทจะแบ่งกำไรกับคุณเลยนะครับ ถ้าคุณทำถึงเงื่อนไขหรือคุณสมบัติที่บริษัทกำหนดไว้ เพราะฉะนั้น 5 ข้อเนี่ยก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่สร้างความมั่นคงทางการเงินให้คุณได้อย่างแน่นอน ซึ่งมาถึงข้อสุดท้ายกันเลยนะครับ ผมจะเรียกมันว่า Auto Partner ไม่มีบริษัทไหนนะฮะที่เป็นบริษัทมหาชน แล้วให้คุณไปเป็นหุ้นส่วนฟรีๆนะครับ แต่บริษัทนี้ให้คุณนะครับ คุณคิดได้เลยครับว่าวันนี้คุณได้เป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของบริษัทมหาชน และคุณเป็นครอบครัวเดียวกับเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนความมั่นคงของบริษัทมีแน่นอนโปร่งใสและซื่อสัตย์ 100% นะครับ อีกทั้งของเราเนี่ยยังมีประสบการณ์ด้านนี้ไม่ต่ำกว่า 10 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้เลยครับว่าคุณมีที่ปรึกษาดีแน่นอนนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือคุณได้อยู่กับบริษัทที่มั่นคง ไม่ทำปุ๊บปิดบริษัทหนีหาย ไม่มีคำนี้แน่นอนครับ ทุกคนคงได้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าระบบ Auto Leverage 5 ข้อเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วมันน่าสนใจขนาดไหน ซึ่งถ้าน่าสนใจนะครับ แล้วเราอยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ผมบอกเลยว่าเริ่มต้นง่ายๆครับ เพียงแค่คุณซื้อสินค้าครบ 3,200 บาทนะครับ คุณก็ได้สิทธิ์เป็นสมาชิกครอบครัวของเราฟรีตลอดชีพเลย แล้วหลังจากนั้นฮะคุณสามารถทำกำไรหรือว่าเรียนรู้ระบบพวกนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ และยังมีระบบการเรียนรู้นะครับที่มีมูลค่ามากกว่า 1 ล้านบาทเสิร์ฟให้คุณอยู่ตลอดนะครับ แล้วผมบอกเลยว่าความรู้ที่เราให้เป็นความรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ เพราะเราจะอัปเดตความรู้ของเราเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นคุณก็จะ up level up skill up knowledge ของคุณได้เรื่อยๆนั่นเอง และสุดท้ายครับระบบ Auto Leverage ทั้ง 5 ข้อที่ผมได้บอกคุณไป มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าหากคุณเนี่ยยังไม่ action หรือว่าลงมือทำไปกับมันนะครับ เพราะว่าความสำเร็จเนี่ยมันจะมากับคนที่คู่ควรกับมันเท่านั้นครับ วันนี้เราลองเปิดใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันดีกว่าครับ แล้วคุณจะได้ลิ้มรสแห่งความสุข มีเงินติดกระเป๋า1 ล้านบาท มันมีความสุขแค่ไหนครับ